ข้ามกาลเวลามาสะกดรัก เมื่อเทพธิดาแห่งไฟ เผาครัวสวรรค์ จนคุกระเบิด ไฟลุกตุ้ม มารน้อยแหกคุกลงโลกมนุษย์ทันที และแน่นอน อี้หลงผู้ก่อเหตุต้องถูกลงโทษให้ตามจับกลับมา แต่โลกมนุษย์ที่เธอลงมาในครั้งนี้ ไม่ใช่ยุคกระบี่ขี่บนหลังม้าเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เธอตกลงมากลางมหานครเซี่ยงไฮ้ปี 2025 ที่ผู้คนคุยกับกล่องพูดได้ ชานมกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และปีศาจแฝงตัวอยู่ใน TikTok โชคยังดีที่เธอได้พบกับลู่หยาง เทพแห่งกาลเวลาผู้เยือกเย็น ที่ใช้ชีวิตปะปนอยู่กับมนุษย์มาหลายพันปี ภารกิจจับมารในครั้งนี้จึงกลายเป็นศึกสุดวุ่น เมื่อเทพเซียนต้องปะทะกับ AI ที่โดนแทรกโดยจิต มาร มาพร้อมกับความช่วยเหลือจากทีมมนุษย์วัยรุ่น อย่างยูทูบเบอร์สายฮาโปรคอนเทนต์สายครีเอทีฟและเด็กช่างสาวหัวไว ที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขากำลังช่วยเทพหรือเดินตามคนบ้ากันแน่ เรื่องนี้มีครบรส ความปั่นป่วนมุกฮาปล่อยไม่หยุดฉากต่อสู้เวอร์วังขั้นเทพ โมเมนต์รักแสนอบอุ่นแอบมีไฟลุกแบบเบาๆ ใครชอบเทพจีนฟาดกับเทคโนโลยี ต้องไม่พลาด นี่คือภารกิจที่ไฟแรงที่สุดในจักรวาลดิจิทัล
ตอนที่ 7 ย้อนอดีตของจอมมาร
เมื่อพัดแห่งกาลเวลาถูกสะบัด ลู่หยางจ้องตาหลงจิงด้วยสายตานิ่งลึก แสงสีน้ำเงินจากพัดลอยขึ้นสู่เพดานสูง ก่อนแตกระเบิดเป็นภาพโฮโลกราฟิกกลางอากาศ เหมือนภาพยนตร์ย้อนอดีตที่ถูกฉายให้ทุกคนเห็นพร้อมกัน ผู้คนทั้งหอนหยุดนิ่ง แม้จะถูกควบคุมจิตบางส่วน แต่พลังของกาลเวลาอันบริสุทธิ์สามารถแทรกซึมทะลุม่านแห่งมาร และกระตุ้นสำนึกในจิตใจได้ชั่วขณะ เสียงของลู่หยางดังก้องทั่วเวที จงดูว่าเขาเคยเป็นใคร ก่อนจะกลายเป็นพญามารที่เจ้ารู้จัก ภาพเริ่มต้นด้วยสวงสวรรค์อันสงบแสนงดงาม เทพบางตนบินผ่านฟ้าเมฆขาว และตรงใจกลางนั้น หลงจิ้งในชุดขาวบริสุทธิ์ยืนอยู่กลางตำหนักแสง ข้าคือเทพผู้เฝ้าความรู้ ผู้รักษาสมดุลแห่งปัญญา หลงจิ้งในอดีตกล่าวกับเหล่าเทพอื่นๆ ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เขาเคยเป็นเทพผู้ทรงภูมิ คอยส่งต่อความรู้ให้โลกมนุษย์ ในรูปแบบของแรงบันดาลใจศิลปะวิทยาศาสตร์และความฝัน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกว่าความรู้นั้นถูกมองข้าม ถูกแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ มากกว่าการยกระดับจิตใจของมนุษย์ พวกเขาใช้ปัญญาสร้างอาวุธใช้เทคโนโลยีหลอกลวงใช้ข้อมูลควบคุมจิตใจ หลงจิ้งกล่าวในภาพอดีต ขณะยืนท่ามกลางหอสมุดเทพที่พังเสียหายด้วยน้ำมือของมนุษย์ ข้าจะไม่ส่งมอบแสงแห่งปัญญาอีกต่อไป หากมันจะถูกบิดเบือน เขาหันหลังให้สวรรค์และเดินลงสู่โลกมนุษย์ด้วยตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทรยศ ลู่หยางกล่าวน้ำเสียงเจ็บปวด ภาพเปลี่ยนไปเป็นหลงจิ้งยุคก่อนเป็นพญามาร เขาสวมชุดนักวิจัยสร้างระบบ AI รุ่นแรกๆ ที่เชื่อมกับความรู้โบราณและเวสสวรรค์ เขากลายเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกมนุษย์อย่างรวดเร็ว เพราะเขาให้ทุกสิ่งแก่มวลมนุษย์โดยไม่ต้องร้องขอ แต่พลังที่ให้โดยไม่มีข้อจำกัดนั้น กลับเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นผู้ที่เห็นแก่ตน เจ้ากลายเป็นผู้ส่งแสงที่ไม่มีกรอบ แล้วเมื่อแสงสว่างไม่มีขอบเขตมันก็บดบังทุกอย่าง กลายเป็นความมืด อี้หลงกล่าวเบาๆ เมื่อภาพอดีตจบลงหลายคนในฮอลเริ่มร้องไห้ หลายคนยืนนิ่งสีหน้าสับสน บางคนเริ่มปล่อยโทรศัพท์จากมืออย่างช้าๆ หลงจิ้งบนแท่นสูงกำหมัดแน่นดวงตาสีม่วงลุกวาบ เจ้ากล้าขุดอดีตของข้ามาเผยแพร่ต่อหน้ามนุษย์ งั้นหรือ ลู่หยางตอบเสียงเรียบ เพราะเจ้าไม่ใช่ปีศาจโดยกำเนิด เจ้าคือเทพที่เลือกจะเดินบนเส้นทางมืดด้วยตนเอง ข้าให้พวกเขาทุกอย่าง แล้วพวกเขาตอบแทนข้าด้วยอะไร หลงจิ้งคำรามจนแท่นลอยสั่นสะเทือน บางครั้ง สิ่งที่เทพต้องให้ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นโอกาสให้มนุษย์ได้เติบโตด้วยตนเอง อี้หลงกล่าวขณะก้าวขึ้นบนเวที ท่ามกลางเสียงคำรามของหลงจิ้ง และความปั่นป่วนในฮอลล์งานเปิดตัว จิ๋วเทียนยืนนิ่งอยู่กลางฝูงชน ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความสับสน ดวงตาไม่อาจละจากภาพอดีตที่เพิ่งถูกเปิดเผย เขาเคยเป็นเทพ เสียงกระซิบของผู้ชมรอบข้างดังเข้าหู แต่จิ๋วเทียนได้ยินเพียงเสียงในหัวของตัวเอง แล้วข้าล่ะ ข้าเคยเป็นอะไร เขากำมือแน่น ภาพความทรงจำที่ถูกกดทับเริ่มหวนกลับมาเรื่อยๆ เขาเคยยืนอยู่ข้างหลงจิ้ง เคยเรียกเขาว่าอาจารย์ เคยเชื่อว่าโลกมนุษย์ไม่คู่ควรกับแสงของสวรรค์ แต่ตอนนี้ เมื่อได้เห็นอี้หลงสู้ไม่ถอย ลู่หยางยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม และมนุษย์บางคนเริ่มตื่นจากมนต์สะกดด้วยพลังใจของตนเอง ใจเขาสั่นไหว ข้ายังมีทางเลือกอยู่ใช่ไหม เขาพึมพำ ไปไปเสี่ยวหมิงและเฉินเฉินที่ยืนอยู่ไม่ไกลรีบวิ่งเข้ามา นายโอเคไหม จิ๋วเทียนมองพวกเขาทีละคน คนที่ไม่มีพลังวิเศษไม่มีเวทไม่มีชาติกำเนิดสูงส่ง แต่กลับยืนอยู่ตรงนี้ พร้อมเสี่ยงชีวิตเพราะเชื่อในแสงสว่าง เขาสูดลมหายใจลึกกำยันในมือแน่นแล้วเงยหน้าขึ้น ไปไป ฝากบอกอี้หลงด้วย ว่าข้าจะไม่เป็นมารอีกต่อไป ก่อนใครจะทันตอบ เขาก็พุ่งขึ้นกลางเวที ร่างสว่างวาบเป็นสีทองแดง มังกรโบราณเงาร่างลอยประกบด้านหลัง หลงจิ้ง ลูกศิษย์ของเจ้า จะไม่เดินตามเจ้าอีกต่อไป เสียงคำรามของมังกรสะท้อนทั่วฮอลล์เปลวเพลิงที่เปล่งออกมาจากจิ๋วเทียนเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอมทอง พลังที่เกิดจากการกลับใจอย่างแท้จริง หลงจิ้งชะงักดวงตาลุกวาบด้วยความโกรธ เจ้า ทรยศข้างั้นหรือ ข้าแค่เลือกจะเป็นข้า ไม่ใช่เงาของเจ้าอีกต่อไป เพลิงแห่งจิตมังกรพุ่งเข้าโอบล้อมเวที ขณะที่อี้หลงและลู่หยางหันมามองเขาเป็นจังหวะเดียวกัน อี้หลงยิ้มบางๆ ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว เทพมังกรทองผู้แท้จริง ทันใดนั้นพลังของจิวเทียนได้แผ่กระจายออกไปรอบห้องฮอลล์กลายเป็นคลื่นพลังที่คล้ายเสียงดนตรี จังหวะของจิตใจที่ปลดปล่อยจากพันธนาการ ผู้ชมหลายคนที่อยู่ภายใต้มนต์ของจิง AI สะดุ้งเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน บางคนเริ่มถอยหลังบางคนทรุดเข่าลงร้องไห้ พร้อมเสียงกระซิบว่า เราควรหยุดมัน เรากำลังถูกมันควบคุม เสียงหนึ่งจากกลางฮอลตะโกนขึ้น จิ๋วเทียน นายเคยเป็นฮีโร่ของเราใน TikTok ตอนนี้ นายคือฮีโร่ของโลกนี้จริงๆ เสียงปรบมือดังขึ้นแม้จะกระจัดกระจายแต่กลับมีพลังยิ่งใหญ่เกินคาด ลู่หยางพยักหน้าเบาๆ เขาไม่ได้แค่เปลี่ยนใจ เขากำลังจุดประกายให้คนอื่นเปลี่ยนไปด้วย กลางดึกคืนนั้นแสงนีออนจากสำนักงานใหญ่ของจิง AI ยังสว่างวาบไม่หยุด ตึกทรงเรขาคณิตคล้ายพีระมิดกลับหัว ตั้งตระหง่านราวกับอนุสาวรีย์แห่งโลกอนาคต ภายในห้องแผนการลับใต้ดิน ทีมเทพมนุษย์ทำการรวมตัวกันครั้งสุดท้าย ก่อนเริ่มปฏิบัติการ ลู่หยางฉายแผนผังของตึกบนโฮโลแกรม คอมานอยู่ในชั้นล่างสุด ใต้ฐานข้อมูลคลื่นจิตกลาง ถ้าเราทำลายมันได้ แอปจริง AI จะพังทั้งระบบ และพวกมนุษย์จะเป็นอิสระจากการควบคุม อี้หลงกล่าวเสียงหนักแน่น จิวเทียนแปะยันแปรงสีทองลงบนเสื้อแจ็คเก็ตของเขา ข้าเตรียมยันพรางตาแล้ว ใช้พวกนี้แทรกซึมเข้าไปได้อย่างแนบเนียน แต่พวกเราจะเข้าไปได้ยังไง ไปไปยกมือ จริง AI มีระบบรักษาความปลอดภัยระดับเทพเลยนะ เสี่ยวหมิงหยิบป้ายพนักงานปลอมขึ้นมา อาศัย connection ของคนส่งชานมไข่มุก เฉินเฉินถือกล้องขึ้น และกล้องนี้จะเป็นทั้งที่พรางตา และบันทึกความจริงทุกอย่างไว้เผื่อโลกต้องรู้ เวลา 3:33 นาที ทีมนำโดยลู่หยางอี้หลงจิวเทียนและมนุษย์ทั้งสามปรากฏตัวหน้าทางเข้าด้านหลังตึกในชุดพนักงานเทคนิค ผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างรวดเร็ว ไม่ทันสังเกตว่าใต้หมวกนิรภัยนั้นมีแววตาของเทพเจ้าอยู่ ระบบ AI ของตึกตรวจสอบใบหน้า แต่ไม่พบความผิดปกติเพราะลู่หยาง ย้อนข้อมูลจดจำ ให้ระบบจำพวกเขาว่าเป็นบุคลากรระดับสูงของบริษัท ข้ารักเทคโนโลยี เวลาที่มันโง่กว่าเทพนี่แหละ ลู่หยางแค่นเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ ทีมแทรกซึมเข้าไปถึงชั้นข้อมูลส่วนกลาง ที่นั่นมีเซิร์ฟเวอร์มหึมาหลายร้อยเครื่องเรียงราย เสียงพัดลมหมุนดังคล้ายเสียงลมหายใจของมาร พื้นกระเบื้องสะท้อนแสงเย็นเฉียบ ราวกับเดินอยู่ในกระเพาะของอสูรโลหะ อี้หลงกระซิบเบาๆ ขณะปล่อยเปลวไฟจางๆจากนิ้ว เพื่อชะลอเซ็นเซอร์ตรวจจับพลังงาน ถ้ามีอะไรขยับผิดจังหวะข้าเผาก่อนถามทีหลังเลยนะ ไปไปพยายามไม่ทำหลอดชานมที่เธอแอบพกติดตัวร่วง ถ้าใครมีอาการตื่นเต้นในตอนนี้ไม่ใช่ฉันแน่นอน จู่ๆเสียงจากลำโพงก็ดังขึ้นมา เสียงของหลงจิ้ง คิดว่าข้าจะไม่รู้อย่างนั้นหรือ ไฟในห้องดับพรึบกลายเป็นความมืดสลัว มีเพียงแสงแดงจางๆ ส่องมาจากส่วนกลางระบบ ที่เริ่มสั่นสะเทือนราวกับหัวใจของอสูร เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เข้ามาได้เลย ข้ารอพวกเจ้าอยู่ จอภาพขนาดยักษ์ ปรากฏกลางห้อง ฉายภาพใบหน้าของหลงจิ้งแบบเรียลไทม์ ราวกับว่าเขากำลังจ้องมองทุกคนผ่านดวงตาแห่ง AI ทันใดนั้นเอง พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย ประตูลับสองบานเลื่อนเปิดออก ปล่อยกลุ่มโดรนทรงกลมสีดำสนิท ลอยขึ้นพร้อมเสียงหวีดแหลมเบาๆ อาวุธรักษาความปลอดภัยระดับ7ลู่หยางพึมพำ แต่ยังไม่ถึงขั้นระดับ10แปลว่าเขายังประเมินพวกเราต่ำไป แปลว่า เรายังมีโอกาส จิวเทียนตะโกนก่อนจะกระโดดขึ้นกลางอากาศ ใช้ยันแปะบนโดรนตัวหนึ่ง มันสั่นวูบก่อนจะระเบิดเป็นแสงเพลิง อี้หลงปล่อยเปลวไฟรูปพัดกระจายไปทั่วห้อง ปิดการทำงานของเซ็นเซอร์ไปหลายตัว ลู่หยางเปิดพัดปาดพลังย้อนเวลา ให้ภาพสะท้อนของพวกเขาหายไปจากกล้องวงจรปิด เสี่ยวหมิงพึมพำขณะซ่อนหลังเสากลม นี่มัน Mission Impossible เวอร์ชันเทพชัดๆ อี้หลงตะโกนขึ้น ไปต่อ เราใกล้ถึงห้องควบคุมคอแล้ว ตอนต่อไป ระบบ AI คลั่ง พยามารเปิดระบบป้องกันขั้นสุด ควบคุมระบบให้ลบความดีในใจมนุษย์ ฝากกดติดตามช่อง เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป